วันนี้มีชาวต่างชาติที่เคยมาเมืองไทยนะคะ บอกว่าฉันจะมาพูดถึงอาหารไทยสตรีทฟู้ดว่ามีรสชาติอร่อยหรือเปล่า รู้ไหมว่ามีต่างชาติบางคนมาเมืองไทย แล้วบอกว่าอาหารไทยเนี่ยน่าขยะแขยง อาหารไทยถึงแม้ว่าจะมีราคาถูก แต่ว่าแบบคุณภาพไม่ได้ดีเลย คือรู้ป่ะ ฉันเห็นคอมเมนต์แบบเนี้ยเยอะมากๆเลยนะ เกี่ยวกับคนที่รีวิวอาหารไทยอ่ะ ฉันรู้สึกว่าเป็นความคิดเห็นที่แบบว่าก็ปกติ บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยมาเมืองไทยด้วยซ้ำ แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์ ซึ่งก่อนที่ฉันจะตอบกลับคอมเมนต์พวกเนี้ยนะ ฉันอยากจะบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยการรีวิวอาหารอะไรต่างๆ ก็เป็นการทำคอนเทนต์เพื่อที่จะเหมือนกับว่าเพิ่มยอดวิวแหละ แต่อันเนี้ยฉันจะมาพูดถึงความจริงนะ เพราะว่าฉันน่ะเป็นคนที่ชอบพูดตรงๆ อะไรชอบก็บอกอะไรไม่ชอบก็บอก คือมีคนบอกว่าอาหารไทยเนี่ยน่าขยะแขยง สำหรับฉันนะโดยส่วนตัวแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันก็ชอบอาหารไทยนะ และฉันก็ชอบท่องเที่ยวในเมืองไทยด้วย จริงๆเนี่ยฉันเคยเดินทางไปหลายประเทศแล้วนะทั่วโลกเนี่ย แล้วก็จริงๆเนี่ยฉันเป็นคนที่ชอบลองทานอาหารข้างทางมากๆเลย แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดพูดถึงเฉพาะในเมืองไทย อาหารที่ดีที่สุด ฉันรู้สึกว่าก็พวกอาหารข้างทางนี่แหละ คือรสชาติอร่อยนะ แล้วก็มีให้เลือกหลายแบบด้วย มีให้เลือกหลายรสชาติ แต่ละอย่างเนี่ยรสชาติแตกต่างกัน ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต่างชาติบางคนเนี่ยบอกว่าอาหารข้างทางในเมืองไทยเนี่ยน่ารังเกียจ ทั้งๆที่พวกเขาอ่ะยังไม่เคยมาเมืองไทยด้วยซ้ำ หรือบางทีก็เป็นคนที่ไม่เคยมาอยู่เมืองไทย แถมยังยึดติดกับพวกอาหารแล้วก็วัฒนธรรมตะวันตก บางทีเนี่ยอาจจะยังไม่เคยมาเที่ยวในแถบเอเชียด้วยซ้ำ คุณรู้ไหมว่าจริงๆเนี่ยการมาเที่ยวประเทศไทยไม่ได้มีดีแค่ในกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะ คือเมืองไทยอ่ะมีหลายภูมิภาค และแต่ละภาคก็มีอาหารที่แตกต่างกัน รสชาติก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ชอบอาหารไทยก็ได้ แต่ว่ามีหลายรสชาติมากๆเลยนะ คือฉันขอบอกเลยว่าทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยอาหารจะรสชาติแตกต่างกัน และปัญหาก็ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยด้วย ปัญหาน่าจะอยู่ที่ตัวคุณมากกว่า ถ้าเกิดคุณไม่ชอบอาหารไทย นั่นก็เป็นเรื่องที่สบายมาก แต่ว่าฉันรู้สึกว่าการที่บางคนมาพูดถึงอาหารไทยว่าน่าขยะแขยง ไม่ต้องบอกแบบนั้นก็ได้มั้ง หรือว่าอาจจะเป็นการที่บางคนเนี่ยไม่เคารพสถานที่ทำให้รู้ไหมการที่คุณมาพูดจาไม่ดีเนี่ยเหมือนกับการแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ฉลาดเอาซะเลย เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคลิปนี้มีคนเข้ามาดู 1,700,000 วิวเท่านั้นที่เพิ่งโพสต์ไปแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นเอง แล้วก็มีคอมเมนต์เกือบ 2,000 คอมเมนต์เลยทีเดียวค่ะ มีคอมเมนต์แต่ของชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะคะ คนแรกมาดูค่ะ Super บอกว่า Thai food is a unique science made by mixing different herbs to create a variety of flavor and a variety of menus from the most difficult to make to the easiest. อาหารไทยเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นวิทยาศาสตร์ที่ไม่เหมือนใครเลยนะ มีการผสมผสานสมุนไพรที่แตกต่างกัน สร้างความหลากหลายของรสชาติ แล้วก็มีเมนูเพียบเลยแหละ มีทั้งอาหารที่ทำยากและบางเมนูก็ทำง่ายมาก มีทั้งอาหารที่ทำยากและบางเมนูก็ทำได้ง่ายมากๆ Danny and Dicky มาคอมเมนต์ค่ะบอก 100% not everything is amazing but still the best food in the world for me. I myself don't like shrimp paste or ปลาร้าสำหรับฉันนะ 100%อาหารไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะแบบว่าน่าทึ่ง แต่ขอบอกเลยว่าเป็นอาหารที่ดีที่สุดในโลกแล้วสำหรับฉัน โดยส่วนตัวเนี่ย ฉันไม่ค่อยชอบปลาร้าน่ะ โดย creator มาตอบนะแบบ I'm one of the rare souls that can't eat durian. ฉันก็เป็นหนึ่งในอะไรที่แบบว่าหายาก คือฉันอะไม่ชอบกินทุเรียนจริงๆ มาดูคอมเมนต์คนไทยกันบ้างนะคะ บางคนบอกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกที่อ่อนนุชเลย คือต่างชาติคนนี้เขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่แถวอ่อนนุชนะคะ แล้วบางคนก็บอกว่าขอบคุณค่ะที่มาอธิบายให้ชาติอื่นเนี่ยได้รับรู้ บางคนก็บอกว่าขอบคุณที่ชอบอาหารไทย เป็นตัวแทนต่างชาติ ที่ได้บรรยายให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้าใจแล้วก็เห็นความเป็นจริงสักที บางคนก็บอกว่าขอบคุณค่ะ ที่พูดให้หลาย ๆ คนเนี่ยได้รับรู้จากประสบการณ์จริง ถึงแม้ว่าอาหารไทยจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็อร่อยที่สุดใช่ไหมคะแพทริกค่ะมาบอกว่า Thai food is the best for me. อาหารไทยนี่แหละยอดเยี่ยมมากที่สุดแล้วสำหรับฉัน Creator ก็มาตอบนะเขียนเป็นภาษาคาราโอเกะบอกว่าอร่อยมาก โอลิฟมาคอมเมนต์ค่ะบอก I want to try coming to the northern region. Thailand is truly amazing. ฉันนะอยากจะกลับไปทางภาคเหนือของไทยจังเลย เมืองไทยเนี่ย amazing จริงๆ วิลเลียมมาคอมเมนต์ค่ะบอก One of the reason I've moved to Thailand is for the food. I am a health and fitness coach, so it's important for me to eat clean. I eat straight from the local vendors as it comes straight from the farm. เหตุผลหนึ่งที่ฉันย้ายมาเมืองไทยเนี่ยก็คืออาหารนี่แหละ ฉันน่ะเป็นโค้ชทางด้านสุขภาพแล้วก็ฟิตเนส เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของฉันก็คือการกินอาหารคลีนนี่แหละ ฉันน่ะกินทุกอย่างที่เป็นอาหารข้างทางนะ เพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยส่งตรงมาจากฟาร์มเลยล่ะ จิลีมาคอมเมนต์ค่ะ I live in Thailand for 2 years, visit every province and I eat Thai food daily. ฉันน่ะอยู่เมืองไทยมา 2 ปีละ และฉันก็ไปเที่ยวมาหลายๆ จังหวัด และฉันก็กินอาหารไทยทุกวันเลยล่ะ ส่วนพาเมล่ามาคอมเมนต์นะคะบอก My teen is allergic to fish and nuts. Do you think we could ever visit Thailand? ลูกของฉันเป็นวัยรุ่นแล้วก็แพ้ปลาแล้วก็ถั่ว เธอคิดว่าจะมาเที่ยวเมืองไทยได้ไหม Creator ก็มาตอบให้ค่ะบอกว่า check and double check as they use fish sauce a lot.
Nuts they normally ask you. If I was you, I would get a Thai person to write down what not to include so you can show vendors every time you order. ให้ตรวจสอบแล้วก็เช็คอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าส่วนใหญ่อาหารไทยจะใช้น้ำปลามากกว่าซอสถั่วเหลือง แต่ว่าถ้าเกิดร้านไหนใส่ถั่วปกติเขาจะถามนะ ถ้าเกิดว่าฉันเป็นคุณตอนมาเมืองไทยเนี่ย ฉันจะให้คนไทยเนี่ยช่วยเขียนสิ่งที่คุณไม่อยากจะให้ใส่ลงในอาหาร แล้วก็คุณอะเอากระดาษอันนั้นแหละไปโชว์ให้กับคนขายทุกๆ ครั้งเลยนะ เวลาสั่งอาหารไทย เอลกัสก็มาคอมเมนต์ค่ะบอก I love Thai food too. ฉันชอบอาหารไทยเหมือนกัน ส่วนเอ็ดวินมาคอมเมนต์ค่ะบอก Our grandma always taught us if you haven't tried to eat or taste it, you are not able to judge it. คุณยายของฉันน่ะสอนเสมอเลยนะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ลองกินหรือว่าลิ้มรสชาติอาหารนั้น อย่าไปตัดสินอย่างเด็ดขาด ส่วน Steve Davis ค่ะบอกว่า Thai food is great. I live there and I know. อาหารไทยเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆ ฉันอยู่ที่นั่นและฉันก็รู้ดี เคที่มาคอมเมนต์นะบอก You made such an important point, and that is there is so many foreigner here in Thailand now who manipulate Thai people for views and like on their page and to earn money for a living here. นี่แหละคือประเด็นสำคัญ คือตอนนี้มีต่างชาติมากมายมาอยู่ในเมืองไทย และตอนนี้ก็มีบางคนพูดถึงมุมมองในเมืองไทย เพื่อที่เขาเนี่ยจะมาหารายได้เพื่อใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย ซึ่งแท็ก็ได้มาทำอีกคลิปหนึ่งนะบอกว่าเมนูที่เขาชื่นชอบและโปรดปรานมากที่สุดสำหรับอาหารสตรีทฟู้ดในเมืองไทย นั่นก็คือคอหมูย่างกับส้มตำนี่แหละ โดยในคลิปนะเขาโชว์ให้ดูว่าคนไทยเนี่ยจะถามว่าส้มตำเอาตำไทยหรือว่าตำปูปลาร้าเอาเผ็ดแค่ไหนเอาหวานไหม โดยคุณพี่เทสนะเขากินตำปูปลาร้าด้วยนะคะ ใส่ปลาร้านิดนึง แล้วก็แบบไม่เผ็ดมากเผ็ดกำลังดี แถมยังใส่ปูด้วยนะจ๊ะ แล้วก็คอหมูย่างบอกว่าแหมดูแล้วน่ากินมากๆเลย แถมยังมากินโชว์ใช้มือจกด้วยค่ะ โอ้โห กินเก่งมากๆเลย ดูท่าทางแซ่บ เอาข้าวเหนียวจิ้มน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะแหม ดูน่ากินนะพอเห็นแล้วหิวเลยอะ <laughs> มีหลายคนมาคอมเมนต์นะบอกโอ้โหเห็นแล้วอยากกินมากเลยอะแต่ว่าถ้ากินเนี่ยขอบอกเลยนะ ให้10เต็ม10เลยจ้าบางคนก็บอกว่าโอ้โหเห็นท่ากินแบบนี้แสดงว่าอร่อยชัวร์เลยอะ <laughs> แล้วก็มีต่างชาติมาคอมเมนต์นะชื่อว่าวินบอกว่า When you return home to England, did you miss Thai food? ถ้าเกิดกลับไปที่บ้านที่อังกฤษอะเธอคิดถึงอาหารไทยไหมแทดมาตอบค่ะบอกว่า so much คิดถึงมาก เห็นแบบนี้แล้วแหมน่ากินมากเลยนะเพื่อนๆ มาร่วมการแสดงความคิดเห็นกันหน่อยสิว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับต่างชาติ ที่บอกว่าอาหารไทยน่าขยะแขยง และก็ความจริงเนี่ยกินอาหารไทยสตรีทฟู้ดกันทุกๆวัน มีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ